ธรรมคำสั่งสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผมรับหน้าที่ในเรื่องของการ
ยังไม่ได้
อธิบายขยายความ ของสัมมาประธานสี่ สัมมาประธานสี่เนี่ยที่ เรามีความเข้าใจ ว่าเป็นความเพียรเช่นว่าทำงาน ก็เป็นความเพียรหรือนั่งเรียนก็เป็นความเพียร หรือการที่เราตั้งใจมาเรียนตลอดทุกคาบ ทุกวิชาก็เป็นความเพียร แต่ความเพียรในที่นี้ของ ที่ปรากฏอยู่ใน พระไตรปิฎกเนี่ย ที่ขึ้นหัวข้อไว้ว่าเนี่ยภิกษุทั้งหลายพึงเห็นวิริยินทรีย์ได้ที่ไหน ก็คือ การที่จะเห็นวิริยินทรีย์ ที่จะเป็น ในเรื่องของสมประทานเนี่ย ก็คือการเห็นสี่อย่าง ก็คือข้อหนึ่ง เป็นการชื่อว่า สังวรประทานเพียรระวังหรือเพียรปิดกั้น คำว่าเพียรระวังหรือว่าเพียรปิดกั้นเนี่ย เมื่อเราเป็นผู้ปฏิบัติเข้าไปตามสำนักต่างๆไม่ว่าพื้นที่นั้น จะเป็นเช่นไร อย่างแรกที่เราควรเพียรระวังหรือเพียรปิดกั้น ก็คือเพียรที่เป็นอกุศล ตัวใดที่มันเป็นอกุศลนั้น มักจะเข้ามาก่อนก่อนที่จะเป็นกุศล แม้เราจะเป็นผู้มีกำลังจิตกำลังใจ อย่างไรก็แล้วแต่แต่เมื่อเราเข้าไปแล้วเนี่ย ทุกท่านอาจจะสังเกตว่าพอไปดูกุฏิ จิตใจเราก็ไขว้เขวละเออพื้นที่ไม่เหมาะกับเราทำไมเขาจัดแบบนี้ให้เราพื้นที่นี้เราจะอยู่ได้ไหมตลอดเจ็ดเดือน หรือว่าได้ยินครูบาอาจารย์ฟังกันมารุ่นพี่เล่ากันมาว่า พื้นที่นี้เขาเข้มนะ ก็จิตใจเรามันก็แกว่งแล้ว คำว่าจิตใจเราแกว่งเนี่ยไอ้นี่แหละคำว่าสังวรสังวรประทานล่ะมันแกว่งไปหาทางไหนทางที่เป็นอกุศลมันก็จะเกิดอะไรเกิดการปฏิฆะครูบาอาจารย์ พอเกิดการอธิปะครูบาอาจารย์เกิดเกิดอารมณ์ความรู้สึก ที่มันมากระทบนี่เป็นสภาวะสภาวะตัวนี้ ไม่สามารถที่จะ เราเห็นได้เพราะอะไรตอนที่เราปฏิฆะเนี่ยเราก็อยู่คนเดียว อยู่คนเดียวพยายามทำคนเดียวตั้งจิตตั้งใจทำก็จริงอยู่แต่มันไม่ไปเพราะอะไรจิตใจเราก็วนกวาย ดังนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยจึงบอกว่าให้สังวรระวังทางไหนทางตา ทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ เมื่อมันมากระทบให้เรารู้เห็น ระวังแล้วก็ปิดกั้นมันปิดกั้นด้วยกันยังไงการสำรวมก็คือสังวรประทานคือความเพียรใหญ่ คำว่าความเพียรใหญ่ตัวนี้นี่ก็เพียรในทางไหนทางตาทางหู
ไม่ได้
จมูกลิ้นกายใจ เมื่อตาเห็นรูปเห็นว่ากุฏิ ที่เราไปพักเนี่ยมันไม่สัปปายะสำหรับเรา เพราะเราเคยชิน อยู่กับวัดของตัวเอง เคยชินอยู่กับพื้นที่ที่มันเราชอบใจพอมันเกิดความเคยชินเนี่ยเราจะกำหนดยังไง
ไม่ได้
นี่แหละเขาเรียกว่าระวังสังวรระวัง
อืม
ระวังแล้วก็เพียรปิดกั้น อกุศลที่มันเกิดเนี่ยไม่ให้มันเกิดขึ้นตัวนี้เนี่ยมันจะเกิดไม่ได้หมายความว่ามันเกิดแล้วมัน มันจะไม่ดับไปมันเกิดมันดับไป เมื่อมันดับไปแล้วเนี่ย เรามักจะส่งจิตส่งใจไปกับตัวอื่นเช่นพอเดินไปถึงที่ปฏิบัติเออมันร้อนแอร์ก็ไม่มี อากาศแบบนี้ จิตใจเราก็กังวลกระวายอีกฉันจะอยู่ได้ไหมเจ็ดเดือน ฉันจะเป็นยังไงไหมเจ็ดเดือนนี่อกุศลมันเกิดขึ้นนี่เห็นไหมพออกุศลมันเกิดขึ้นทุกท่านแม้กระทั่งเราเนี่ยก็ต้องระวังองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยจึงบอกให้เพียรระวังตัวนี้นะครับเพียรระวังตัวนี้ระวังสิ่งที่มันเข้ามาทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ หรือคำว่าปิดกั้นเนี่ยปิดกั้นยังไงคือคือสำรวม ค่อยๆสำรวม ค่อยๆกำหนดว่านี่เห็นนี่เป็นรูป นี่เป็นนาม พอเห็นว่าอาการที่มันมากระทบ คำว่ามากระทบเนี่ยถ้าเกิด